สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ต่างพากันปิดในแดนบวก โดยดัชนีดาวโจนส์และดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ยังสามารถปิดทำระดับ New High ได้อย่างต่อเนื่อง โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการประกาศผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน นอกจากนี้ ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นในเดือนตุลาคม ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด จุด จากระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด จุดในเดือนกันยายน สวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะปรับตัวลดลง โดยได้รับแรงหนุนจากแนวโน้มตลาดแรงงานที่แข็งแกร่ง โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ขณะที่บริษัท Microsoft มีการรายงานผลประกอบการประจำไตรมาสล่าสุด โดยรายได้ออกมาเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ขณะที่กำไรในไตรมาสนี้ ออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ติดต่อกันเป็นไตรมาสที่ สิบเอ็ด โดยหลักๆมาจากรายได้ในส่วนของธุรกิจ Cloud Computing ของบริษัทที่เติบโตถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนบริษัท Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google เปิดเผยกำไรและรายได้ที่สูงเกินคาดในไตรมาส สาม โดยระบุว่ากำไรต่อหุ้นในไตรมาส สาม อยู่ที่ระดับ ยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ ขณะที่รายได้ก็ออกมาดีกว่าคาด อยู่ที่ระดับ หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมาปิดปรับตัวสูงขึ้น โดยได้รับแรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุโรป โดยดัชนียูโรสต็อก หกร้อย ปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดบวกไป หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในวันพฤหัสบดีนี้ ท่ามกลางการคาดการณ์เงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นในยูโรโซนค่ะ มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ตลาดปิดตัวผสมผสาน โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิกเกอิปิดบวกไป หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวกไป ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปรับตัวลง ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปรับตัวลง ศูนย์จุดสาม สี่เปอร์เซ็นต์ จากแรงกดดันของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ หลังทางการจีนกำลังพิจารณาแผนในการปรับขึ้นภาษีอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทย เซ็ต Index ของบ้านเราปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มีการรายงานตัวเลขส่งออกของไทยในเดือนกันยายน ออกมาขยายตัว สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี เป็นการขยายตัวอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่ เจ็ด ติดต่อกัน เป็นผลมาจากการเร่งผลักดันการส่งออก การเร่งแก้ไขปัญหาอุปสรรค เศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าที่เติบโตดี และการอ่อนค่าของค่าเงินบาทค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวลง ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ จากแรงเทขายทำกำไร รวมทั้งการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ได้สร้างแรงกดดันอย่างต่อเนื่องต่อราคาทองคำ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปิดบวกไป หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่า ตลาดน้ำมันจะเผชิญภาวะตึงตัวมากขึ้น เนื่องจากความต้องการใช้น้ำมันที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยเริ่มซื้อทยอยสะสมหลังจากตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมาประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในกองทุนที่ให้ผลตอบแทนดีในระยะยาว เช่นกองทุนเปิดทหารไทย ที เอ็ม บี จี คิว จี กองทุนเปิด วัน ยู จี จี กองทุนเปิด Principal European Equity และกองทุนเปิด One Global Financial ชนิดไม่จ่ายเงินปันผล ที่ได้รับผลดีจากแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นโยบายธนาคารกลางในหลายประเทศ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ